ผมเป็นผีเร่ร่อนหิว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยนี่มันยุคไหนแล้วใครก็มาไหว้ผีไหว้สางแบบนี้อยู่อีก นี่นี่นี่ นี่
อ้าว
อุ๊ย ขนมน่ากินจังฉันขอนะ
ขนมโปรดกู
เออ <laughs>
นิวคุณมาถึงนานหรือยังครับ
กูไม่ใช่ริว
นิวคุณเป็นอะไรอ่ะ
กูจะทำให้ชีวิตมึงชิบหาย
อ๋อเปล่านี่คะ เราไปกันเถอะ
นิวทำไมคอคุณเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็ปกตินี่คะไม่ได้เป็นอะไร ทำไมช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับเลยนะ แถมยังฝันร้ายอีก
อีนิว ทำไมทำงานช่วยแบบนี้
จริงเหรอคะ ก็ถูกต้องนี่คะ
เอ๊ะ ฉันบอกมันช่วยก็ช่วยสิ ไปทำมาใหม่
แต่งานเก่าที่พี่ให้มาฉันยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ
ก็เรื่องของมึง งานเนี้ยขอก่อน3 โมงเย็น
ไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนั้นเลย พักสิงสักแป๊บเดี๋ยวค่อยกลับไปสิงใหม่ นั่นแฟนนิวนี่ ทำไมกอดกับหญิงอื่น
ตกลงเราสองคนจะคบกันได้หรือยังอ่ะ
แล้วนิวล่ะคะ เขาเป็นแฟนคุณนี่
อ๋อนิวเป็นแค่เพื่อนร่วมงานอ่ะ
แต่คนที่ทำงานเขาบอกว่าคุณเป็นแฟนกัน
พวกนั้นมันพูดไปเรื่อยอ่ะคุณต้องเชื่อที่ผมพูดสิคุณจะเชื่อพวกนั้นได้ไง
ก็ได้ค่ะ
งั้นเราสองคนมาคบกันนะ
ไม่ได้นะ
ฉันไม่คบกับคนแบบแกหรอกอีชั่ว ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนิว
เดี๋ยวแพนคุณมาผมก่อนแพน
นิว นิว ไหนขอฉันเป็นแฟน
นิวคุณอย่าไปเชื่อแพนนะ
แล้วฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
ก็เน็ตอะมีปานที่แก้มก้นซ้าย
จริงด้วย เน็ต เราเลิกกันเถอะ
นิวนิว
เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คุณบอกเรื่องของเรากับนิวไง
วันนี้คงไม่มีใครเอาของในถังขยะมาบนแล้วเนาะ คนเก็บขยะเหรอ ดูจากการแต่งตัวไม่น่าใช่
เอาของจากในถังขยะพวกนี้ไปไหว้บนดีกว่า
ไหว้บน
ถ้าสิ่งที่หนูขอแล้วสมหวัง หนูจะเอาของมาแก้บนนะคะ
นี่ของสดใหม่เลยนะ ฉันเพิ่งทำมา ขอให้เจอคนที่รักจริง แต่ถ้าคนไหนไม่ใช่ ขอให้ออกไปจากชีวิตด้วยเถิด
เป็นอีหยังวะครับ